ผมเอาเงินทั้งหมดในชีวิตนะรวมถึงญาติโกโหติกาทั้งหมดในทุกคนที่ผมรู้จักนะมารวมเงินกันนะผมจะได้รูปที่ห่วยที่สุดของปิกัสโซรูปหนึ่งถ้าเราซื้อปิกัสโซเนี่ยเราจะเป็นหางมังกรไปจนวันตาย
<chuckles> ครับ อา อาใช่
แต่ถ้าวันนี้เราเอาเงินเท่ากันเนี่ยไปซื้องานศิลปะไทยที่ดีๆนะมารวมกันไว้นะเราจะเป็นหัวหมาจากหมาตัวนี้มันจะโตเป็นมังกรแล้ววันนั้นเราจะเป็นหัวมังกรเองซ้ำเหมาเละเทะแก้ผ้าเดินแต่งานคุณมันเนี้ยบเงี้ยมันก็ไม่ใช่ละมันต้องเป็นเรื่องเดียวกันอีก
คุณพี่มองว่ามันเป็นตัวเชื่อมได้ใช่ไหมครับมันเชื่อมได้ใช่ไหมครับ
เชื่อม ดีเลยยุคเรเนซองส์
อืม
ของศิลปะไทยซึ่งทุกคนหันมาสนใจพร้อมๆกัน
นี่ก็เต้ Artman นะครับก็ได้รับเกียรติจากคุณพิริยะวัชจิตพันธ์นะครับที่ก็ถือว่าเป็นเจ้าของในคอลเลกชันของนิทรรศการครั้งนี้นะครับ เล่าถึงงานสะสมชิ้นแรกให้ฟังหน่อยครับ
งานชิ้นแรกเลยที่ผมเก็บเนี่ยจริงๆตอนนั้นเรามีกำแพงแค่กำแพงเดียวนะครับผม
ที่บ้านใช่ไหม
มีคอนโด
อ๋อที่คอนโด
ที่บ้านไม่มีรูปเลยตอนนั้นน่ะมีคอนโดอยู่แห่งหนึ่งแล้วเราก็แต่งคอนโดไว้อย่างตั้งใจให้มันสวยงามแล้วคอนโดเราเป็นสไตล์แบบมินิมอลขาวๆดำๆนะ
อา โอ้โฮครับ
แล้วเราก็มีกำแพงแค่กำแพงเดียวเพราะคอนโดมันไม่ได้ใหญ่หลักคิดของกำแพงเดียวเนี่ยคือ
ครับ ครับ
เราก็อยากจะได้งานศิลปะที่มันมีชื่อที่โดยศิลปินที่มีชื่อเสียงหน่อยเพราะไหนๆมันมีกำแพงเดียวไงเราไม่ได้กะว่าก็ให้มันดีที่สุดไปเลยแล้วกันเท่าที่เราจะมีพอมีปัญญาแล้วตอนนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีปัญญาซื้องานศิลปะของต่างประเทศหรอกเพราะว่า
อืม อาครับ อะฮะ อืมครับ
มันเกินพลังกำลังของเราไปมากแล้วไอ้ชื่อที่เรารู้จักในต่างประเทศอ่ะแวนโกโมเน่ปิกัสโซเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่น่าแปลกนะเรารู้จักชื่อพวกนั้นเยอะมากแต่พอเรามาคิดถึงศิลปินไทยปรากฏว่าเราไม่รู้จักใครเลยคิดว่าเอ๊ะเรารู้จักศิลปินไทยแล้วไม่รู้จักสักคน
อืม อืมครับ อืมครับ
เอาจริงๆอะที่คลับคล้ายคลับคาเนี่ยมีแค่2คนเลยก็คืออาจารย์ถวัลย์ ดัชนีแล้วก็อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
อืม อืม
สาเหตุที่รู้จัก2คนนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะของ2คนนี้ออกทีวีบ่อยแค่นั้นเลย
อาครับ
เราก็เลยรู้และคราวนี้เราไปดูงานของสองท่านเนี้ยที่เรารู้จักงานอาจารย์เฉลิมชัยมันอาจจะดูเป็นสวรรค์วิมานเยอะๆหน่อย
อืมครับ
ในขณะที่อาจารย์ถวัลย์นี่มันเป็นดำๆขาวๆเขียนเร็วๆ
อาครับ
เอ๊ะอันนี้มันอาจจะเหมาะกับห้องเรา
อืมครับ
เราก็เลยไปเริ่มจากงานอาจารย์ถวัลย์นี่แหละเป็นงานชิ้นแรกที่เรากัดฟันยอมลงทุนลงไป ซื้อมันซึ่งไอ้ครั้งแรกเอาจริงก็ไม่ได้รู้สึก ดีขนาดนั้นนะรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมมันมีราคาสูงขนาดนั้นทั้งที่กระดาษแผ่นหนึ่งกับไอ้หมึกไม่กี่เส้นเนี่ยต้นทุนมันไม่น่าจะเกิน20
<chuckles> อาครับ
บาท
อ๋อครับ
แต่ทำไมมันมีราคาหลายๆแสนได้ยังไงแต่ว่าเราก็ซื้อมาหลังจากนั้นพอเราเริ่มศึกษาเริ่มสัมผัสแล้วอยู่กับมันไปนานๆก็เลยกลายเป็นเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อคือตอนนั้นเหมือนกับว่าเป็นงานคล้ายๆเป็นงานไอ้สเก็ตที่แกปาด
เขียนเร็วๆเขียนเร็วๆเขียนเร็ว
เขียนเร็วๆใช่ไหมครับอ๋อจะเป็นชุดนั้น
ใช่ใช่ใช่
การสะสมศิลปะกำลังบูมในเอเชีย นักสะสมหน้าใหม่ก็เยอะขึ้น มองยังไงครับ
ผมว่าตลาดศิลปะในบ้านเราเนี่ยทุกวันนี้นะครับที่สัมผัสมาเนี่ย
อืม
ผมว่ามันบูมขึ้นมากนะนอกเหนือจากที่เราเก็บงานศิลปะเนี่ยผมยังเหมือนกับบริหาร Auction House อะ
อืม
บริษัทประมูลชื่อ The Art Auction Center เนี่ยที่เราจัดมาสัก10 กว่ารอบแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จดีขึ้นตลอด
อืม
ทำลายสถิติใหม่ตลอดแล้วมี ตอนที่เราเริ่มบริษัทขึ้นมาเนี่ยเรามีลูกค้าสัก 40-50 คนเองมั้งแล้วเราก็
อืม
กลัวมากเลยว่างานจะแบบขายไม่ได้ไม่มีคนมาเลยณวันนี้เรามีลูกค้าอย่างน้อยที่เราต้องส่งแคตตาล็อกไปเนี่ยประมาณ500นะ
โอ้โฮต่อรอบเนี่ยเหรอครับ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ follower เป็นหลักหมื่นที่มาต้องมาดูในออนไลน์ต่างๆของเราเนี่ย
โอ้ครับ อืมครับ ครับ
ซึ่งวงการมันใหญ่ขึ้นมากๆแล้วเราพบว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยพอเราพูดถึงนักสะสมงานศิลปะเราจะมีภาพจำเลยว่าต้องเป็นอาเฮียใช่ไหมอาเฮียอายุเยอะๆแล้วก็หนีบกระเป๋าไว้แล้วก็
<chuckles> ใช่ ครับ แต่นี้แบบตรงรักแร้ไว้งี้ <chuckles> อะฮะ
ไม่ก็คอเส้นบางๆโซ่รถไฟอะไรเงี้ย
อะฮะ
ซึ่งวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะเพราะถ้าเราไปงาน
อืม
ประมูลเรื่องงานศิลปะที่มีการแบบจัดกันขึ้นมาเนี่ยคนที่มาเนี่ยมันมีคนทุกแบบทุกสไตล์หลากหลายมากมีตั้งเด็กเล็กๆเลยจนถึงแบบ
อืม อืมครับ
นักธุรกิจ วัยรุ่น สาย street คือมีทุกอย่างตอนนี้คือวงการศิลปะมันกว้างมันครอบคลุมไปหมดแล้วแล้วก็คนเนี่ยหันมาสนใจมากๆผมอาจจะบอกได้ซ้ำเลยว่าไอ้ยุคนี้ที่เรายืนอยู่วันนี้มันอาจจะเป็นยุคทองของการสะสมงานศิลปะหรือวงการศิลปะด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นยุคเรเนซองส์
อืม อืม
ของศิลปะไทยซึ่งทุกคนหันมาสนใจพร้อมๆกันเป็นจำนวนมากเราจะเห็นอย่างและอีกอย่างหนึ่งไอ้ปรากฏการณ์ arttoys ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกตามตรงว่ามันเป็นประโยชน์กับวงการศิลปะมากเพราะว่ามันเป็นการทำให้คนได้เริ่มสัมผัสได้เริ่มเก็บก่อนแล้วผม
อืม อืมครับ
และหลายๆคนก็จริงๆก็เริ่มจาก arttoys นะพอเก็บ arttoys ชอบขึ้นแล้วเขาก็เริ่มซื้อเป็น sculpture แล้วหลังจาก sculpture ก็เป็นชิ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นงาน painting เป็นอะไรต่างๆซึ่งมันก็เป็นการทำให้คนเนี่ยเริ่มสัมผัสและมาเก็บสะสมงานศิลปะเพิ่มขึ้นอีก
คือคุณพี่มองว่ามันเป็นตัวเชื่อมได้ใช่ไหมตัวเชื่อมได้ใช่ไหม
เชื่อมดีเลย
ทำไมถึงเลือกเก็บผลงานของศิลปินไทย
ผมบอกว่าสมมติถ้าเกิดผมอยากจะเก็บงานศิลปะต่างประเทศเอายกตัวอย่างถ้าวันนั้นผมบอกผมอยากได้เก็บงานศิลปะของศิลปินต่างประเทศที่มีชื่อเสียงยกตัวปิกัสโซโมเน่แวนโกอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้จักนะ
อืมครับ
พอเอาเงินทั้งหมดในชีวิตนะรวมถึงญาติโกโหติกาทั้งหมดในทุกคนที่ผมรู้จักนะมารวมเงินกันนะผมจะได้รูปที่ห่วยที่สุดของปิกัสโซรูปหนึ่งเก็บเอาไว้แล้วผมก็จะกอดมันเอาไว้จนตายมันก็คือแค่นั้น
<chuckles> ครับ อา อาครับ อืมครับ
แต่ถ้าผมเอาเงินจำนวนเท่ากันนะไปซื้องานศิลปะไทยผมจะได้งานศิลปะไทยที่ดีที่สุดของทุกคนเอามารวมกันเป็นจำนวนมหาศาล
ครับ
ถ้าเราทำพูดง่ายๆถ้าเราซื้อปิกัสโซเนี่ยเราจะเป็นหางมังกรไปจนวันตาย
อืม อาใช่
แต่ถ้าวันนี้เราเอาเงินเท่ากันเนี่ยไปซื้องานศิลปะไทยที่ดีๆนะมารวมกันไว้นะเราจะเป็นหัวหมาวันนี้จะเป็นหัวหมาแต่ถ้าเราทุกคนในวงการเนี่ยช่วยกันพัฒนาช่วยกันผลักดันให้วงการศิลปะมันใหญ่โตไปในอนาคตวงการศิลปะไทยวันหนึ่งจากหมาตัวนี้มันจะโตเป็นมังกรแล้ววันนั้นเราจะเป็นหัวมังกรเอง
อืม ขอเคล็ดลับการเริ่มสะสมงานศิลปะ
จริงๆอะศิลปะเวลาซื้อเนี่ยหรือเวลาเราเก็บมันอะเราอย่าไปมองเรื่องลงทุนเป็นเรื่องแรกเพราะถ้าเราเรื่องลงทุนเป็นเรื่องแรกเนี่ยเราจะเครียด
อืมครับ อืมครับ
เราจะแบบโอ้ยอันนั้นมันต้องกี่บาทราคามันจะลงมันจะขึ้นอะไรต่างๆมันจะไม่สนุกละแต่ถ้าเราซื้อเพราะเราชอบเรารักมันจริงๆอะ จริงๆต่อให้เราไม่ได้ขายมันคือกำไรทุกวันการที่เราได้เห็นมันทุกวันได้
อือฮึ
มันได้สร้างแรงบันดาลใจอะไรให้เราบางอย่างสร้างกระทบใจอะไรเราบางอย่างเนี่ย มันน่ะคือกำไรที่เราเห็นมันทุกวันแล้วมันกำไรใช้นะครับส่วน
อืมครับ
อนาคตมันจะราคาขึ้นมันจะอะไรกันนะมันเป็นคือผลพลอยได้ถ้าเราคิดแบบนี้ผมว่ามันจะไม่มีการไม่เครียดมันก็จะไม่ได้มานั่งคิดถึงเรื่องผลกำไรขาดทุนอะไรมากมายเนี่ยเป็นวิธีการเก็บงานศิลปะที่ถูกต้องคือรักมันชอบมันก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะให้แนะนำก็คืออย่ารีบ
อืม อืม
คือคนไม่จำเป็นต้องเห็นแล้วต้องโหต้องรีบซื้อต้อง ดูเยอะๆ
อืมครับ
ศิลปะบางทีมันเป็นอะไรที่เราอธิบายไม่ได้ว่าอันเนี้ยมันดีอันนี้มันไม่ดีแต่คนที่เห็นเยอะๆเห็นของที่ดีทั้งหมดก่อนในโลกมาแล้วเนี่ยเขาจะสามารถจำแนกได้เองว่าอันนี้คืองานที่ดีงานที่ใช่ แล้วเป็นงานที่เขาชอบจริงๆแล้วเขาก็สับแล้วเขาก็เลือกซื้อสิ่งนั้นมาสำคัญคือต้องดูเยอะๆมีนิทรรศการไหนอะไรต่างๆไปดูให้มากๆอย่างที่บอกก็คืออย่าดูแต่ในมือถือ
อืม
อย่าดูแต่ใน iPad มันไม่ใช่หรอกงานศิลปะของจริงเนี่ยที่มันมีเรื่องเกี่ยวกับสเปซเกี่ยวกับไซส์เกี่ยวอะไรมาเกี่ยวข้องคุณมาดูของจริงแล้วคุณจะรู้สึกทีนึงว่าของจริงที่มันดีเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบไหนแล้วคุณรู้สึกแบบนั้นมากๆคุณจะรู้ว่าอะไรดีไม่ดีคุณจะบอกได้
อืม แล้วศิลปินควรทำอย่างไรให้นักสะสมซื้องาน
งานที่ดีนะก็คืออย่างเหมือนกันนักสะสมเหมือนกันศิลปินก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปเห็นงานที่ดีทั้งหมดก่อน
อืม
ให้รู้ว่าไอ้ที่ดีในโลกเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันให้ความรู้สึกแบบไหนนะเข้าใจกับมันก่อนนะแล้วก็นอกเหนือจากคุณเห็นของดีทั้งหมดในโลกแล้วรู้ว่าอะไรดีไม่ดีแล้วเนี่ยสามารถจำแนกได้แล้วเนี่ยศิลปินที่ดีต้องมีความลึก คือไม่ใช่คุณวาดรูปเก่งอย่างเดียว
อืม อืมครับ
อย่างเหมือนสมัยอาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยเข้ามาสอนลูกศิษย์ในบ้าน ลูกอาจารย์ศิลป์จะบอกเลยว่าคุณเป็นศิลปินที่ดีได้คุณต้องรู้ทุกเรื่อง
อืม
คุณต้องรู้เรื่องสังคมเรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องศาสนารู้ทุกอย่างคุณเป็นคนที่ลึกซึ้งแล้วคุณเอาทั้งหมดที่คุณรู้เนี่ยเอามากลั่นกรองแล้วออกมาเป็นผลงานของคุณอันนี้คืองานที่ลึกมันจะทำคนจะรู้สึกได้ว่างานคุณลึกหรือไม่ลึกจากสิ่งที่คุณรู้และอีกอย่างนึงคือเรื่องฝีมือเนี่ยมันจะมีศิลปินใหม่ๆหลายๆท่านเนี่ยมาถึงก็ทำงานประเภทแบบ
อืม
abstract แบบเขียนไม่รู้เรื่องเลยแบบแล้วบอกไอ้อย่างเงี้ยฉันจะทำแบบนี้เท่านั้นไอ้แบบเนี้ยคนที่ทำแบบนี้อย่างเดียวอ่ะแล้วพอบอกให้วาดให้ได้ดีๆวาดไม่ได้เนี่ยไม่ใช่คนที่เก่งจริงๆคนที่เขาเก่งจริงๆเราไปศึกษาเนี่ยอดีตนะให้เขาจะวาดรูปไม่รู้เรื่อง
อืม อา
abstract ยังไงแต่ถ้าให้เขาวาดดีๆเขาวาดได้สบาย
ส่วนมากก็จะแบบว่ามาสายแบบโอ้โฮ
ๆคือเขาดีเลยเขาพื้นฐานแน่นแล้ว
มาก่อนทั้งนะ <chuckles> ใช่
แล้วเขาจะคลี่คลายไปวันยังไงอ่ะมันไม่มีใครว่าหรอกแต่ถ้ามาถึงคุณมาคลี่คลายเลยแล้วคุณไม่ทำดีไม่ได้เนี่ย
อาใช่ ข้ามขั้นข้ามขั้น
อันนี้ไม่ใช่ตัวจริงอันนี้ไม่ใช่ตัวจริง
อา อา
อันนี้มันก็จะมีหลายอย่างที่ต้องแล้วก็สมัยเนี้ยศิลปิน คุณไม่ใช่อยากทำงานศิลปะออกมาอย่างเดียวแล้วมันจะประสบความสำเร็จสมัยเนี้ยมันเป็นโลกของออนไลน์โลกของมีเดียต่างๆงานของคุณมันคือตัวตนของคุณเพราะฉะนั้นตัวตนของคุณที่คุณสื่อออกมาผ่านทางช่องทางต่างๆมันต้องสอดคล้องไปกับงานไม่ใช่คุณสำเหมาเละเทะแก้ผ้าเดินแต่งานคุณเนี้ยบเงี้ยมันก็ไม่ใช่ละมันต้องเป็นเรื่องเดียวกันคือคุณกับงานเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกับการจะขายงานสมัยนี้เหมือนเป็นการสร้างแบรนด์
อืม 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 อืม
แบรนด์หนึ่งเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกันหมดทั้งตัวคนสร้างแล้วก็ผลงานที่ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยภาพลักษณ์ marketing อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ
ศิลปินควรให้คนมาดูแลดีไหม อย่างเช่น Gallery
สมัยก่อนศิลปินเนี่ยมันลำบากตรงที่มันต้องขายงานเองเพราะฉะนั้นคุณต้องไม่ใช่แค่วาดเก่งคุณต้อง marketing เก่งคุณต้องขายได้ด้วยเป็นเซลแมนแต่วันนี้มันมีแกลเลอรี่ที่มันอยู่มากมายเลย
อืม อืม
มันก็ให้หน้าที่ต่างๆเหล่านี้เป็นของแกลเลอรี่ไปเถอะศิลปินที่ดีอ่ะคือคุณมุ่งสร้างสรรค์ผลงานไป
อืม
นะครับให้ลึกซึ้งให้ดีที่สุดแล้วให้เรื่องการซื้อขายต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของแกลเลอรี่เพื่อให้มันจะได้เป็นระบบที่ เป็นควรจะเป็นของโลกนี้เพราะที่ไหนในโลกนี้ก็แล้วแต่ศิลปินเขาสร้างงานไปแกลเลอรี่เขาขายงาน Auction House ก็มีหน้าที่ขายของมือสองคือทุกที่ทุกอย่างในระบบของงานศิลปะมันมีหน้าที่ของมันอยู่แล้วถ้าเราทำหลายๆอย่างใน คนเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วมันก็จะในที่สุดมันก็จะเหนื่อยแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ
อืม มันก็เคยมีคำพูดว่าเราไม่ได้ซื้อแค่งานอย่างเดียวเราก็ซื้อในตัวแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าความสามารถของศิลปินแล้วก็ตัวตนของศิลปินด้วย
ใช่ เหมือนเราซื้อพระเครื่องเราก็ต้องอินกับหลวงพ่อป่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
หลวงพ่อต้องอินก่อนแล้วถึงซื้อพระเครื่อง
โอ้เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมาก
ครับ ครับ
การสะสมงานศิลปะให้อะไรกับชีวิต
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า ถ้าผมสะสมงานศิลปะเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดหลายๆท่านที่ประสบที่เก็บงานศิลปะมานานนะผมเก็บงานศิลปะมาสัก10 ปีนี่หน่อยๆนี่เองนะครับแล้วก็จริงๆก็เริ่มจากการแค่
ครับ
ซื้อรูปประดับบ้านแต่ว่าพอเราศึกษาหรือเราได้สัมผัสมันเยอะๆขึ้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่างานศิลปะจริงๆอ่ะอยากจะให้สัมผัสของจริงนะไปดูจาก
อืมครับ อืม
ใน จอมือถือหรือดูจากอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อารมณ์เหมือนกันได้ไม่เห็นของจริงพอเราได้สัมผัสของจริงเราจะรู้สึกว่าศิลปะเนี่ยมันมีความน่าหลงใหลมันมีพลังมันมีอะไรบางอย่างทำให้เราเนี่ยสนใจแล้วก็ศึกษามันไปเรื่อยๆแล้วพอเรายิ่งศึกษาไปเรื่อยๆเราก็จะยิ่งเข้าใจว่าเฮ้ยศิลปะบ้านเราเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะมันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมันมีความลึกซึ้งมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราพอเราศึกษาไปเรื่อยเราก็อินไปเรื่อยๆเราก็เลยหาเนี่ยแหละเราก็เลยแทนที่เราจะเก็บงานศิลปะแบบไม่มีทิศทาง
อืม อ่า อืมครับ
เก็บแบบสเปซสปาไปเรื่อยเราเก็บอะไรก็ไม่รู้จนเบี้ยหัวแตกเนี่ยเราก็มาดูเริ่มมาดูว่างานศิลปะที่เรามีอยู่ในคอลเลกชันเนี่ยมันพอจะเอามาเรียงเป็นเรื่องราวอะไรได้บ้างไหมก็เลย
อืม
ปรากฏว่าเราก็มาดูว่าเรามีทุกยุคทุกสมัยเลยนี่นะแล้วก็มาเรียงเป็นนี่แหละครับประวัติศาสตร์ศิลปะของบ้านเราแล้วตรงไหนที่ขาดตรงไหนต่างๆก็เอามาเติมทำให้มันครบให้เรื่องราวมันสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆครับ
เล่าถึงนิทรรศการนี้ให้ฟังหน่อยครับ
นิทรรศการครั้งนี้นะครับเป็นนิทรรศการที่เรางานศิลปะตั้งแต่สมัยยุครัชกาลที่4นะครับเอามาไล่เรียงกันมาจนถึงปัจจุบันก็คือศิลปะสมัยใหม่ของบ้านเราจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนไปเนี่ยมันจะเริ่มประมาณสัก200 ปีที่แล้วก็สมัยที่ขวยโขงเริ่มวาดภาพที่มีมิติ ตื้นลึกมีอนาโตมีมีอะไรต่างๆแล้วก็ถัดมาในสมัยรัชกาลที่5ที่ ราชสำนักนำพาศิลปินอิตาเลียนเข้ามาทำงานในบ้านเราครับ
ครับ
ไล่เรียงมาถึงรัชกาลที่6ที่พาอาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยพาเข้ามาแล้วก็มา รับราชการในบ้านเราจนถึงก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรเกิดเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์หลานศิษย์อาจารย์ศิลป์เหลนศิษย์อาจารย์ศิลป์รวมถึงศิลปินสมัยใหม่ปัจจุบันจากป๊อป สไตล์ pop art สไตล์ต่างๆเนี่ยคือพูดง่ายๆคือมาที่เนี่ยได้เห็นครบทุกยุคทุกสมัยเลยก็จะได้เข้าใจเลยว่า200
อืม ครับ
ปีที่ผ่านมาของศิลปะสมัยใหม่แห่งบ้านเราเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงมาบ้างครับเราจัดขึ้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึง 31 สิงหาคมนะครับก็จัดที่หอศิลป์เจ้าฟ้าหอศิลป์แห่งชาติก็นิทรรศการจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นเราจะปิดวันจันทร์กับวันอังคารนะครับก็อย่างที่บอกว่าทุกคนที่มาครั้งนี้ก็อยากจะได้ให้ทุกคนได้เห็นงานศิลปะตั้งแต่ยุคเริ่มแรกของศิลปะสมัยใหม่ของไทยนะไล่เรียงถ้าเราเดินทั่วงานแล้วก็จะเข้าใจเลยว่า ศิลปะสมัยของใหม่ของบ้านเราเนี่ยมันมีวิวัฒนาการที่ยาวนานแล้วก็น่าภูมิใจไม่ได้อยู่ดีๆงอกมาจากกระบอกไม้ไผ่
อืม
แล้วก็มาไงก็ไม่รู้นะครับเพราะกว่าที่จะมีวันนี้ให้เราได้ enjoy เนี่ยบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้สร้างอะไรไว้ให้เรามากมายแล้วเราก็แค่เหมือนเป็นต่อยอดไปเหยียบบนบ่าเขาพวกเขาท่านไหนเขาสร้างอะไรไว้ให้เรามากมายเราก็ต้อง appreciate แล้วก็ เห็นแก่คุณูปการที่คนเหล่านั้นได้ทำไว้ให้กับวงการเราครับ